ฮ่าฮ่าฮ่าสตีฟจะพาทัวร์เซิร์ฟเวอร์ให้ทุกคนรู้จักเซิร์ฟเวอร์ OnlineCraft กันนะครับ ก็ ยังไงไปรับชมกันเลย
แล้ววันนี้ผมเอกอะไรเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราก็มาอยู่กับสตีฟอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวก่อนนึงเปิดแสงเปิดแสงเปิดแสง แสงจอผมมันต่ำนะครับ โอเค นะครับ ก็สตีฟจะพาทัวร์เซิร์ฟเวอร์ของผมนะครับ ก็วันนี้เราจะมาเปิดเซิร์ฟเวอร์กันนะครับความจริงเปิดสัปดาห์หน้าเนาะแต่ว่าวันนี้ก็เกริ่นๆก่อนเลยนะครับ ก็เลยมาเปิดกันนิดนึงนะครับ อย่างแรกให้เข้าไปที่นี่ครับ Play เนาะจากนั้นให้เลือกไปที่ Friend นะครับ จากนั้นให้เพิ่ม IP นะครับ IP ตามนี้เลยนะครับ 43 43 255 241 154 พอร์ต 141401นะครับ ตั้งชื่อตามนี้ก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวทิ้งไว้ใต้ description นะครับ จากนั้นก็ให้เข้าที่เซิร์ฟเวอร์เลยเนาะ สตีฟนี้ผมได้ล็อกอินมาแล้วนะครับ เป็นรหัสง่ายๆเนาะ โอเค ใครจะเอาไปใช้ก็ได้นะครับ แต่ระวังโดนโดของ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ให้ล็อกอินนะครับ โดยการใส่รหัสเนาะ รหัสก็คือ12ผมใส่รหัสนี้ไว้ 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7โอเค ถูกไหมถั่วต้มด้วยครับ นะครับ ก็ มันจะเป็นแบบ เดี๋ยว นี่ก็ถูกไปได้ไหม ปลั๊กอิน ต้องรอโหลดปลั๊กอินนะเนี่ย เดี๋ยวมันต้องโหลดภาพก่อนเนาะนะครับ ก็พูดคุยกันก่อน คือระบบนี้เป็น ระบบล็อกอินอ่ะ มันเป็นระบบแบบ ไม่ต้องพิมพ์ slash นะครับ มาถึงก็พิมพ์ได้รหัสได้เลยนะครับ ก็คือมันยังไงล่ะ คือเมื่อกี้นี้คือล็อกอินนะ พิมพ์ครั้งเดียวนะครับ ถ้าเกิดว่าสมัครต้องพิมพ์2ครั้งนะครับ พิมพ์ครั้งแรกก่อนแล้วมันจะให้ confirm หรือยืนยันอีกครั้งนึงนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่ารหัสนี้จำได้แน่นอนอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ว่ากดมั่วๆกดผิดแล้วถูกปึ๊กเรียบร้อยครับ เนาะ ก็นั่นแหละยืนยันรอบนึงนะครับ โอเค เอ้ยเดี๋ยวนะ ไข่มังกรมีเลเซอร์ ไข่มังกรมีเลเซอร์ โอ้ my god ไม่ใช่แล้ว แหมนะครับ โอเค มีการมาเล่นมุกอีกเนาะ ก็ เซิร์ฟเวอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะรอโหลดนะ อ่ะ โอเค โหลดละ เอาไม่ welcome วะ ทำไม่ welcome อ่ะนะไม่เป็นไร บางที title มันไม่ขึ้นเนาะ นะครับ ก็มียศทั้งหมดกี่ยศวะ1ยศ2ยศ3ยศ4ยศ5ยศนะครับ5ยศเติมเนาะ3ยศ YouTube นะครับ แล้วก็แอดมินอีก1ยศกับ Owner อันนั้นไม่เกี่ยวยศพวกนั้นนะครับ นะครับ นี่คือราคาเงินที่เติมเนาะ แพงชิบหายนะครับ 150 บาทได้3,900อ่ะโอ้โห โถเลยอ่ะนะครับ ตรงนี้เป็นติดต่อโฆษณาเนาะใครจะเอา channel อะไรมาโปรโมทก็แล้วแต่ครับ ก็ เดือนละ50นะครับ ติดป้ายแบบเนี้ยแบบทำป้ายติดเลยนะครับ เดือนละ50แจ่มไหมล่ะ นะครับ ก็ตรงนี้ก็เดี๋ยวผมจะต้องย้ายนี้มาปกไว้ตรงนี้เนาะตรงนั้นกินพื้นที่ของที่โปรโมทเขาเนาะนะครับ OnlineCraft-PE เริ่มสร้างเมื่อ 6/7/2017 เปิดให้เขาเล่นเมื่อ30 30นี่คือ ตอนแรกนะ ตอนนี้เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็นวันนี้แหละเนาะเปิดไปเลยนะ ไม่ต้อง30แล้วเนาะ คือเปิดวันที่30น้องๆก็รอคอยกันนานอะใช่ป่ะนะครับ นี่คือรายชื่อแอดมินเนาะแอดมินที่เป็นทางการเลยนะครับ โอเค อีก2คนดูที่ใครจะได้เข้ารายชื่อนั้นนะครับ โอเค โอน PE เปิดเซิร์ฟเวอร์ PE ของคุณเริ่มต้นเพียง5 บาท https dot เอ้ย cover อะไรนะ ไม่รู้ อันนี้อ่านว่าอะไร ไม่รู้นะครับ แล้วก็ //onpe.net นะครับ เข้าไปดูกันได้เนาะ กดผิด ไอเสาไอเลเซอร์นี่ผมให้ยาด้วยนะครับ เป็นยาวิ่งเร็วกับยาโดดนะครับ โดดได้บล็อกครึ่ง วิ่งเร็ว 1.25 มั้ง นะครับ โอเค ตรงนี้เป็นคำสั่งยศ คำสั่งยศ มีอะไรบ้าง มี fly บิน TP fix fix นี่ซ่อมของนะ แบบของเราพังเงี้ย กด fix ได้นะครับ คำสั่งเบื้องต้นนะครับ อันนี้คำสั่งธรรมดาเนาะ อันนี้คือคำสั่งเกี่ยวกับพื้นที่เนาะ ชวนคนอื่นเข้าพื้นที่ดูรหัสพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ขายพื้นที่ทิ้งอะไรพื้นที่ที่ protect กันเนาะนะครับ อันนี้คือการ protect นะ โอเค มีหมดนะครับ เงินเริ่มต้น0 บาท นะครับ ก็ตรงนี้เป็นกฎเนาะ ห้ามขอของเงินยศ GM นะครับ เก็บ GM ก็คือ game mode อะไรนะครับ 2 ห้ามใช้ Ghost File ในการ PVP หรือมินิเกมต่างๆนะครับ 3 ห้ามโกงเงินของกับคนอื่น ห้ามโกงของโกงเงินกับคนอื่น ก็อย่างเช่น เอ้ย มีเพชร5 เม็ดขาย50เองเงี้ย เดี๋ยวนะเพชร5 เม็ด50วะอ่ะเพชร5 เม็ดขาย20เอง นะครับ แล้วไอ้นนก็เชื่อโอนตังมาให้ไอ้นี่ก็วิ่งหนีไปบินไปเลยหายไปเลยวาร์ปไปเลยนะครับแล้วก็ติดต่อไม่ได้เลยอย่างเงี้ย ไม่ต้องการนะครับ เกลียดขายของอย่างเงี้ยมันก็ดีนะชอบนะครับ แต่คือขายของแบบโกงๆนะไม่ดีเนาะ ห้ามทำลายสิ่งของก่อสร้าง ห้ามทำลายสิ่งก่อสร้างของผู้อื่น บ้านอะไรต่างๆ ที่ดินอะไรที่เขาสร้างไว้สวยๆครับ เขาลืม protect เงี้ย ไปทุบเขาทิ้งไม่ได้นะครับ เขาแจ้งนี่แบนเลยนะครับ ข้อ5ห้ามขาย ห้ามขาย ห้ามขายซื้อขาย งงว่ะ โอเค พิมพ์ผิดมั้งไม่เป็นไร ห้ามซื้อขาย ID ที่มียศนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไอคนที่ซื้อยศซื้อ ID นั้นไปแล้วแบบยศหายอะไรเงี้ย แล้วมันแจ้งอ่ะ มันไม่มีหลักฐานก็ไม่ได้ยศอีกนะครับ ก็เป็น คนเสียของคนที่ซื้อไปเนาะ ขาดทุนเลยอะนะครับ 6 ซื้อยศแล้วห้ามขอเงินคืนภายหลังนะครับ ก็คือเติมแล้วเนาะขอเงินคืนไม่ได้เนาะนะครับ คิดก่อนจะเติมคิดดีๆแล้วกันนะครับ 7 ห้ามก่อความรำคาญแก่ผู้เล่นอื่นนะครับ ไปฟัดข้อความไปอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ เซิร์ฟนี้ลืมบอกไปโปรโมท channel ได้เอ้ยโปรโมทอะไรก็ได้นะครับ ไม่ได้กัน IP ไว้นะครับเครียดกัน การช่วยเหลือปลดแบน50ปลดแบน IP 90 ย้ายยศไปชื่ออื่น50ลืมรหัสต้องรีเซ็ตรหัสใหม่50นะครับ โอเคนะ คงจะเข้าใจกันดีนะครับ โอเคตรงนี้ ป่า jungle เหรอเนี่ยโคตรน้อยนะมี jungle 2ต้น โอเควิ่ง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 ไป ไม่รู้ว่ากันหิวอ่ะนะโลกนี้นะครับ มาถึงมุมนี้ครับ อันนี้ยังไม่ติดเนาะติดกันตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก็เป็น protect นะครับดูเหมือนคุณไม่มีตังพอสำหรับการ enchant นะครับ อันนี้คือ enchant sharpness อะไรอย่างเงี้ยมีหมดเลยเนาะของดาบล้วนๆนะครับ อันนี้ดาบล้วนๆเนาะเวล5หมดเลยนะครับ ราคา200เดี๋ยวจะเอาดาบบวกพันมาขายอยู่เนี่ย ใครจะซื้อยังไม่รู้เลยนะครับ โอเค ข้ามข้ามไม่มีอะไรละ เราไปที่ shop ก่อนเลยกันเนาะ ไปกันก่อนที่ shop นะครับ ไปที่ shop เลย ฮะ ที่ shop มีอะไรบ้างนะครับ shop ก็มีนี่ไง shop นะครับ ถ่าน5ก้อนจำนวน5ก้อน ราคา5บาท5เหรียญ10ก็10เหรียญนะครับ เพชร5ก็40เหรียญถูกไหมเพชรก็คิดเอาเองครับว่าหาเงินยากเปล่านะครับ ดาบเล่มละ7นะเล่ม7 7 7 7 7ดาบเหล็กเล่มละ4นะเห็นไหมถูกเองนะครับ รู้ว่าคนชอบสร้างบ้านไม้64บล็อก5เอง5เหรียญนะครับ ไม่เกินอ่ะไม่เกิน50เหรียญมั้งนี่อะไรวะ obsidian นะครับ50เหรียญมากสุดเลยมั้งนะครับ ฟองน้ำมา10 30 20อะไรแค่นี้แหละบล็อกนี้8 64นะครับ8เหรียญ64อันนี้คือรู้สึกจะ bug แบบไม่รู้ถ้า bug ก็คือมันจะเป็นสีแบบนี้นะครับ แต่ว่าเวลาทุบจะเป็นเห็ดแดงนะครับ อันนี้ก็มาแล้วแต่เนาะอันนี้คือที่ทุบข้างล่างไว้นะเผื่อเอาไว้ทำขายไง ขายคืนได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ฝั่งนี้ยังไม่มีเนาะเกินๆไปก่อนนะครับ ฝั่งนี้ติดป้ายไม่ยังไม่ติดอะไรเลย หลังนี้ก็จะเป็นแบบเมล็ดพืชนะครับ ซื้อไป16เม็ดได้2เอ้ยราคา2ขายคืน16เม็ดได้1โอ้โหคุ้มมากนะครับก็แล้วแต่เนาะเอาไปทำกินเอาเองนะครับ เกินๆนะครับบอกไว้ก่อนเกินๆวิธีกลับไม่มีป้ายนะครับ แบบนี้เอ้ยเซิร์ฟนี้มีป้าย SPAWN ล้วนๆครับ ทวนให้ดีนะครับ SPAWN เนาะนะครับมันมี PVP ผมสร้างเสร็จแล้วแหละ เดี๋ยวให้ดูหน่อยวะนี่ slash spawn กับเมืองนะครับ โอเคจำได้นะ <laughs> เกินๆเลยนะครับ โอเคเราไป shop มาแล้ว เราไป home zone บ้าง home zone นี่เป็นแฟลตนะ บักนิดนึงช่างมันไปนะครับเอาบล็อกวางก็หายนะครับ อันนี้คือเส้นที่ว่า protect นะก็ต้องเลยประมาณ2บล็อกถึงจะสร้างได้มั้งนะครับ เดี๋ยวนะ40ใช่ไหมไม่ใช่40 40เท่าไหร่วะไม่รู้จำไม่ได้ครับนั่นแหละแถวๆนี้สร้างได้แล้วนะแต่ก็เว้นไว้ให้ไกลๆหน่อยครับ นี่อดแอดมินแอดมินแอดมิน ไอ้นี่ไม่ใส่ protect หรอ เอ้ยแอดมินไม่ได้ protect แอดมินไม่ได้ protect oh my god โอเคอะไรเนี่ย ห้ามผู้ใดเข้าห้ามผู้ใดเข้าไม่ใช่ใดนะห้ามผู้ใดเข้า บ้านของแอดมิน แอดมินแอดมินโชว์ เตือนแล้วนะ เตือนแล้วนะแอดมินโชค เขาเตือนครับเขาเตือนไว้แล้วครับแต่ว่าเราต้องการแบบกวนๆนะครับ ฮ่าฮ่าสติ๊กต้องเบิกเลิกนะครับ โอ้โอ้โอ้อย่าแลกอย่าแลก เฮ้ยมันเป็นอะไรวะ มีอย่างนี้ด้วยเหรอวะ อ้ายติดประตู โอเคไม่เข้าก็ได้วะ อย่างนี้เคยเจอในคอมอยู่นะครับติดแล้วติดเลยนะครับ อันนี้อะไรอะ ระวังตกโอ้โหมีระวังตกด้วย นะครับ โอเค ไป โอเคข้ามไปนะครับนี่คือบ้านของใคร เอ้า ไม่ขึ้นวะ ชื่อโปรเจกต์ไม่ขึ้นเหรอ หรือว่าต้องทุบ เฮ้ยทุบได้ What the fuck บ้านก็ทุบได้ เฮ้ย โหคนขโมยของได้เลยนะนี่ต้องรีบ protect นะครับ <laughs> เดี๋ยวก็ protect นอกรอบไปเนาะโอเคนี่คือบ้านผมเนาะใครอยากเข้ามาดูก็เข้ามาไม่มีอะไรหรอกนี่คือเลเซอร์นะครับโดนฆ่าตายแน่อันที่กล่องเปิดได้ไหม เปิดได้ด้วยโอ้โหเปิดได้เปิดได้หมด เปิดได้หมดไหม ล็อกไว้นะครับฮ่าฮ่ากล่องมีของต้องล็อกไว้นะครับ โอเค เราขึ้นไปข้างบนดีกว่า นี่โอ้ติดอะไรอะ ติดหมดเลยเหรอนะครับโอเค ก็นั่นแหละเป็นอย่างนี้แหละนะครับ <laughs> สร้างโมซัวน้องบอกคฤหาสน์บ้านคฤหาสน์บ้าอะไรทำไมมันไม่สวยเลยนะครับ โอเคเกินไว้ก่อนเนาะประตูปิดประตูปิดประตูเดี๋ยวโจรเข้าเดี๋ยวโจรนึกว่ามีเดี๋ยวโจรเห็นว่าประตูเปิดอยู่เป็นทางเข้าอีก นะครับโอเคในเมื่อจบการรีวิวแล้วเนาะก็สุดท้ายขอโดดน้ำให้กับบ่อของแอดมินนะครับ1 2 3จ้า จุ๋ม พักตรงกลางเลยโอ้โห ดีไม่ดีไม่เอาดีไม่ดีเอาเสื้อมาติดตรงกลางคลองตรงกลางบ่อสุดยอดนะครับ โอเคก็นั่นแหละครับมีแค่นี้แหละเนาะก็เซิร์ฟเวอร์ผมนะความจริงมี PVP นะครับแต่ว่ายังไม่ได้ทำหุ่นวาร์ปไปนะครับก็เลยไปไม่ได้เนาะ คือหุ่นวาร์ปแล้วก็มีน้องๆหลายคนมาบอกว่าพี่ครับ ช่วยอะไรนะแจก plugin และสอนทำเกี่ยวกับหุ่นวาร์ปหน่อยใช่ไหมเดี๋ยวพี่ทำนะครับก็รอก่อนเนาะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับพี่รีบไม่ได้นะพี่มีคนเดียวนะครับพี่จะมีหลายคนไม่ได้นะครับทุยโอเคฝนตกแล้วกลับก่อน /spawn กลับไป แล้ว spawn ฝนตกไหม Spawn ฝนจะตกไหมเนี่ยไม่ตกใช่ไหม โอเคกลับมาอย่า bug สิเฮ้ย ไอ้ bug เอ้ยไอ้โง่เอ้ย โอเคครับได้แล้ว นะครับก็ถ้าใครคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนแล้วกันเนาะก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับแล้วก็ อย่าลืมเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับใครจะโปรโมทก็โปรโมทได้เนาะ ก็คนที่โปรโมทนะครับ sub เท่าไหร่ก็ดูเองเนาะ150 sub ได้ mini tube นะครับ 2,500 sub ได้ caster นะครับ 10,000 sub ได้ยูทูบเบอร์นะครับ YouTube นะครับคำสั่งก็นี่เลย mini VIP Super VIP กับ Master เนาะเราก็ไปดูนะครับ Master มันอยู่ใน Master อยู่นี่ก็ รวบหลังหมดเนาะ ยศคือยศแบบเป็นอย่างนี้ครับอันนี้รวบหลังไม่ได้อันนี้คือรวบหลังได้นะครับ อันนี้รวบหลังได้สมมติเราเอา Master ก็รวบหลังครับ มีเอฟเฟกมี Time มี Enchant มี Back มี TP มี Fly Fly กับ Repair นี่เหมือนกันนะครับแล้วก็มี Fly Fix กับ Fly ไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ไอ้ Fly Fix กับ Repair นี่คือการซ่อมของนะครับในนู้นจะมีคำว่า Fix ให้อยู่นะครับบอกไปแล้วเนาะก็ทางไงคลิปนี้ก็นั่นแหละครับลาไปก่อนนะครับพบกันคลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ